รัสเซียโจมตีโปแลนด์ ระบบป้องกันภัยจับได้ว่ามีโดรนรัสเซียบุกเข้ามา มันเป็นแค่ cross border conflict การปะทะกันทางชายแดนเมืองไทยกับเขมรอย่างนี้แหละ มันมีโอกาสบานปลายได้ไหม เราก็ต้องมาจับตาดู รัสเซียก็พร้อมจะคุย สหรัฐอเมริกาก็จะยุติสงครามละ แล้วทำไมผมถามท่านผู้ชมอะทำไมมันไม่จบอะเห็นตัวปัญหายังฮะ เหลือใครอะสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดีบีซัวเถา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสงครามยูเครนจะจบได้ไหม ถ้าจะจบจบยังไง จบที่ไหน จบเมื่อไหร่ ถึงวันนี้ยังไม่มีคำตอบ มันมีข่าวข่าวหนึ่งออกมาบอกว่ารัสเซียโจมตีโปแลนด์ ข่าวมันออกมา ผมก็คิดว่ารัสเซียจะบุกโปแลนด์เลยเหรอ อันนี้อันนี้เล่นใหญ่แล้วนะ เพราะโปแลนด์เนี่ยมีสัญญา ถูกไหมฮะ สัญญาของ NATO มาตราห้า เพราะว่าโปแลนด์เนี่ยเป็นสมาชิก NATO ถ้าถูกรัสเซียบุกเนี่ยสมาชิก NATO นี่ก็เปิดหน้าชกละ อ่าสงครามในยูเครนนี่ NATO ยังไม่เปิดหน้าชกนะ ยังไม่เล่นเต็มตัวนะ แอบส่งอาวุธให้ส่งเงินสนับสนุน ส่งกำลังทหารเข้ามา แต่ของเหล่านี้อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปแล้ว ในโลกนี้ไม่มีของฟรีนะฮะ no free lunch in this world ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการลงทุนนะฮะ ฟังให้ดีๆนะครับ เป็นการลงทุนของ NATO นะฮะ ซึ่งยูเครนจะต้องจ่ายทุกบาททุกสตางค์รวมดอกเบี้ยด้วย NATO เนี่ยในอดีตสมัยก่อนก็รวมถึงสหรัฐอเมริกาที่มีหัวเรือใหญ่คือนะฮะประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ หรืออย่างที่ เอ่อ President Trump แกเรียกว่า Sleepy Joe นี่แหละเนี่ยพอตอนหลังพอทรัมป์มาทรัมป์เปลี่ยนเกมใหม่ อย่างที่เราทราบกันอยู่โดยบุคลิกทรัมป์จุดมุ่งหมายมันคนละอย่างเขาไม่ต้องการที่จะไปยุ่งกับสงครามตรงนี้เขาถอนตัวออกมา แต่ NATO ก็ยังอยู่ ถึงแม้อเมริกาออกมาแล้วใช่ไหมฮะ ยุโรปยังหนุนยูเครน เพราะลงไปเยอะแล้วนะครับ ผลประโยชน์ยังไม่ได้ อย่างที่เราทราบอยู่ พอทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีนี่ก็ได้มีการเจรจากับปูติน บินมาคุยกันเรื่อง阿拉สกาใช่ไหมฮะ阿拉สกาคุยกันเสร็จเรียบร้อย รับทราบเงื่อนไขปูตินเสร็จเรียบร้อยทรัมป์แกเดิมก็จะตัดจบเลย ยุโรปไม่ยอม เพราะอย่างที่บอกว่าลงทุนไปเยอะเสียผลประโยชน์ไปเยอะนะฮะ ถ้าจะ cut loss ตอนนี้เนี่ยเหมือนภาษาหุ้นเขาพูดเรียก cut loss ก็ยังเสียดาย แต่สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทำเนียบขาวเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าภาษากายที่แสดงออกในวันนั้นเนี่ย ยุโรปเนี่ย หมดอำนาจต่อรอง นะฮะพออยู่ต่อหน้าทรัมป์เนี่ยมันเห็นได้อย่างชัดเจนเลย หลังจากทรัมป์คุยกับปูตินที่阿拉สกาแล้วเนี่ยเรียกพิกกี้มาคุยที่ทำเนียบขาว ยุโรปไม่ยอมยุโรปตามมาด้วย นั่งกันหน้าสลอนคุณจะเห็นภาพนี้ฮะทรัมป์นั่งเหมือนกับนั่งบัญชาการเหมือนครูใหญ่อะอยู่บนโต๊ะของประธานาธิบดีสหรัฐ หรือที่เขาเรียกว่าไอ้ the Resolute Desk นะฮะโดยมีผู้นำยุโรปรวมทั้งพิกกี้นั่งเรียงแถวหน้าสลอนเหมือนนักเรียนฟังครูใหญ่พูดนะฮะแต่ละคนเนี่ยสีหน้าท่าทางแสดงออกเลยว่าหมดอำนาจต่อรอง แล้วมันข่มกันน่ะทำแกนั่งเก้าอี้ตัวโตมีโต๊ะแล้วคนอื่นนั่งแบบเหมือนเหมือนสัมภาษณ์งานน่ะมันจะไปจบตรงไหนครับท่านผู้ชม กลับไปแล้วมันก็อีหลอบเดิมอ่ะยูเครนก็ยังรบต่อนะฮะยุโรปก็ยังฮึดสู้ยังยังยังหนุนยูเครนรบนะฮะไม่มีสหรัฐอเมริกาก็ยังกัดฟัน เพราะผลประโยชน์ที่มันลงทุนไปเยอะแล้วก็ยังไม่อยากเสีย ถูกไหมฮะจนกระทั่งมันมีข่าวว่ารัสเซีย โจมตีโปแลนด์ พอข่าวนี้ เดี๋ยวรอให้ฝุ่นมันจางนิดนึงถึงจะวิเคราะห์รายละเอียดว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นการคอนฟ lict กันชายแดน เพราะว่าระบบป้องกันภัยของโปแลนด์เนี่ยเขาก็ จับได้ว่ามีโดรนรัสเซียบุกเข้ามาปะทะกันทางชายแดนเหมือนไทยกับเขมรอย่างนี้แหละนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีโอกาสบานปลายได้ไหมเราก็ต้องมาจับตาดูกัน นะครับ เพราะว่าเงื่อนหนึ่งในเงื่อนไขการเจรจาของทางรัสเซียนี่รัสเซียยอมไม่ได้เด็ดขาดคือ ไม่คุยเรื่องหยุดยิงนะเพราะคุยเรื่องหยุดยิงมาหลายรอบแล้วไม่สำเร็จเป็นการดึงเวลาเป็นการซื้อเวลา นะฮะคุยไม่มีการหยุดยิง เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เห็นด้วยกับปูติน โอเคคุยเรื่องยุติสงครามไม่ต้องหยุดยิงผู้นำยุโรปวันนั้นเห็นไหมนั่งกันหน้าสลอนหน้าเงียบไปหมดอ่าทำบอกไม่ต้องหยุดยิงถ้าจะคุยยุติสงครามยุติสงครามเลยจริงๆพิกกี้เนี่ยผมเชื่อเป็นหุ่นเชิดของ อี ยู เท่านั้นนะเป็นหุ่นเชิดของ NATO ถ้า NATO โอเคก็จบ ประธานาธิบดียูเครนเปลี่ยนได้พิกกี้แกก็หมดยุคไปแล้ว เดี๋ยวเอาพิกกี้ลงก็เดี๋ยวอ่านายพลสลุสนี่ตัวเต็งขึ้นมาก็เจรจากันใช่ไหมฮะแต่รัสเซียเขาบอกเรื่องหยุดยิงไม่คุยคุยเรื่องหยุดสงครามเพราะโดนหลอกมาหลายทีแล้วเดวิดอารุโคเมียบอกอ่าให้สัมภาษณ์ทีวียูเครนบอกว่าเป้าประสงค์ที่เขาได้รับเนี่ย คือไปถ่วงเวลาหยุดยิงแล้วก็เติมกำลังเข้ามาแล้วเขาบอกว่า จุดมุ่งหมายของรัสเซียเนี่ยขอเพียงว่ายูเครนไม่เข้า NATO ณเวลานั้นนะที่ไปเจรจากันที่ตุรกีขอให้ยูเครนไม่เข้า NATO เรื่องอื่นคุยกันได้หมด เดวิดอาร์คเมียก็บอกว่าอันนี้อันนี้ก็น่าจะถ้าถ้าถ้าว่ากันตามหน้าไพ่นะว่ากันตามเนื้อผ้าอย่างนี้มันก็น่าจะตกลงกันไม่ยากถูกไหมล่ะครับแต่ก็มันก็ไม่จบเห็นไหมนายกหัวฟูอ่ะนายกฟูฟูของอังกฤษรีบบินไป <laughs> คุยกับเซเลนสกี้บอกอย่าไปตกลงอะไรกับรัสเซียเป็นอันขาดอันนี้หลักฐานมันก็ประจักษ์อยู่แล้วว่าการหยุดยิงของคุณเนี่ยก็หลอกเด็กอ่ะ จะยื้อเวลาซื้อเวลาเพื่อจะรบต่ออันนี้นี่แหละรัสเซียเขายื่นเงื่อนไขเลยนอกจากเรื่องดินแดนต่างๆที่เขายึดมาได้แล้วไม่คืนนะเรื่องหยุดยิงไม่คุยเด็ดขาดคุยแต่เฉพาะหยุดสงครามซึ่งทรัมป์ก็เห็นด้วย อ่าแต่ว่าพอกลับไปแล้วเนี่ยดูเหมือนยุโรปจะเพลี่ยงพล้ำแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ก็ยังจะสู้ต่อรัสเซียก็รุกหนักตอนนี้ส่งทหารบุกหนักเป็นการบีบไกลๆนะฮะแล้วพื้นที่ทางใต้เนี่ยที่เขายึดมาได้แล้วซาโปริเซียอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ยอมเขาจะยึดถึงโอเดสซาเลยปิดทางออกทางทะเลของยูเครนให้หมดยูเครนจะได้ไม่ต้องมีทางออกทางทะเลจะได้เป็นประเทศ landlocked นะฮะหมดความสำคัญโดยสิ้นเชิงเพราะจะคุมกองเรือที่รัสเซียกองเรือทะเลดำที่อยู่เซวัสโตโปไม่ได้นะครับทีนี้ มันมีผลสำรวจประชามติ ผลสำรวจเป็นโพลนะอยู่อันหนึ่งของประชาชนยูเครนว่ามีความคิดเห็นยังไงต่อสงครามครั้งนี้แล้วสงครามมันควรจะหยุดได้อย่าง เขาสำรวจกันในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามนะครับเดือนสิงหาเดือนแปดเนี่ยปีสองห้าโดยสำรวจใช้วิธีสุ่มทางโทรศัพท์จาก หนึ่งพันหกร้อย คนซึ่งเป็นประชากรยูเครนนะฮะผลสำรวจออกมาน่าตกใจ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวยูเครนต้องการให้มีการหยุดยิงแต่ว่าต้องมี security guarantee หมายถึงว่ารับรองว่าถ้าถูกรัสเซียบุกอีกจะมีกลไกอะไรที่จะมาดูแล การลุกรานของรัสเซียอย่างเช่นว่ามันต้องมีกองทหารนานาชาติอะไรเข้ามาดูแต่ว่าเป็นรูปแบบไหนจัดองค์กรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มองว่าการสนับสนุนเงินทุนกับอาวุธให้กองทัพยูเครนนี้ก็ยังมีความสำคัญนะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชาวยูเครนผู้ถูกสำรวจเนี่ยมองเห็นว่าเอาดินแดนจะต้องมีการทวงคืนดินแดนที่รัสเซียยึดไปเนี่ยต้องยุติถึงจะยุติสงคราม นะครับถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยจะต้องรบต่อ อ่ะเรามาเปรียบเทียบดู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการเจรจาละต้องการหยุดยิงและมีการเจรจาแต่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ายังบอกว่าต้องยังต้องรบต่อไปจนจะยึดดินแดนมาที่รัสเซียบุกเข้ามาเนี่ยยึดคืนให้ได้ทั้งหมดซึ่งมันมันไม่ มันเป็นความเป็นไปได้ที่มันต่ำอ่ะแล้วคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยเขาก็เห็นแล้ว คนส่วนใหญ่เขาก็มองเห็นแล้ว แล้วทำไมอ่ะอ่ารัสเซียก็พร้อมจะคุย คนยูเครนก็ไม่เอาแล้วจะยุติสงครามละสหรัฐอเมริกาก็จะยุติสงครามละรัสเซียก็จะพร้อมคุยยุติสงครามแล้ว แล้วทำไมผมถามท่านผู้ชมอ่ะทำไมมันไม่จบอ่ะ เห็นตัวปัญหายังฮะ เหลือใครอ่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังวันนี้ คือ NATO ซึ่งสหรัฐอเมริกาถอนไปแล้วเหลือแต่ยุโรปผลประโยชน์ ทุกประเทศมีหมด อังกฤษฝรั่งเศสมีทั้งนั้นโดยเฉพาะอังกฤษไปเซ็นสัญญาร้อยปีนะฮะครอบคลุมความร่วมมือทุกด้าน ขุดทรัพยากรทรัพยากรยูเครนเอาหมดนะฮะมันไม่ใช่แค่นี้ฮะอีกประเด็นหนึ่งเนี่ย ที่ปัญหายูเครน จบไม่ลงมันอยู่ตรงนี้ mindset ของผู้นำ NATO ผู้นำ อี ยู ยังเป็นความคิดที่ ล้าหลัง เป็น concept เป็น mentality แบบสงครามเย็น Cold War ยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเร็วๆนี้มีการสัมภาษณ์ รองประธานกรรมาธิการยุโรปหรือ อี ยู เนี่ยกรรมาธิการ อี ยู Committee รองประธานเนี่ยไคยาคาลัสนะครับคนนี้เป็นผู้หญิงนะแล้วก็เป็นหัวหน้ากิจการต่างประเทศ อี ยู นะครับ เธอพูดอย่างนี้ฮะเขาพูดถึง การสวนสนามครบรอบ แปดสิบ ปีสงครามต่อต้านญี่ปุ่นของจีนที่ไปจัดอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายทอดอาวุธยุทโธปกรณ์ไปทั่วโลก นะฮะให้เห็นว่าจีนมีอะไรบ้างโอ้โหของใหม่ใหม่ๆทั้งนั้นทั้งโดรนขีปนาวุธรุ่นใหม่ คายาคาลัสเนี่ยเขามองเรื่องนี้ว่าเป็นการเติบโตของอะไรฮะ Axis of Evil หรือพวกพันธมิตรเผด็จการพันธมิตรเผด็จการแน่นอนประกอบไปด้วยเกาหลีเหนืออิหร่าน จีนรัสเซียประเทศพวกเนี้ยคิวบาอะไรอยู่ในเครือข่ายนี้พวกนี้คือปีศาจ Axis of Evil เป็นพันธมิตรเผด็จการเพื่อมาท้าทาย และสร้างระเบียบโลกใหม่หรือ New World Order เป็นในเวอร์ชั่นของเผด็จการนะฮะแล้วก็มาจะมาท้าทาย International Rule Based Order ก็คือหลักธรรมาธิบาลซึ่ง เป็นกฎเกณฑ์ซึ่งใช้ กับโลกใบนี้อยู่ซึ่งสถาปนาโดยตะวันตก International Rule Based Order พวกฝรั่งพูดบ่อยๆท่านผู้ชมจำคำนี้ไว้ให้ดีเห็นไหมไอ้นี่มันความคิดย้อนยุครุ่นสงครามเย็นทั้งนั้น มันไม่มีแล้ววันนี้สงครามเย็น แต่ว่ามันมีอยู่ในหัวยุโรปไง นี่ไงทำไมสงครามยูเครนมันไม่จบก็มันก็เพราะอย่างนี้ลัทธิคอมมิวนิสต์ ที่สืบต่อมาบางอย่างยัง work อยู่ก็เก็บไว้ก่อน บางอย่างไม่ work ก็เอาคนอื่นมามามาดัดแปลงใช่ไหมฮะ เอาทุนนิยมมาดัดแปลง เปิดให้มีการค้าขายอ่าซื้อขายแลกเปลี่ยนปกติเหมือนประเทศทั่วไป ประชาชนจีนจะออกไปเที่ยวไหน เดี๋ยวก็กลับประเทศ ประชาชนต่างประเทศไปเที่ยวเมืองจีน ใช้เงินซื้อสินค้าผลิตสินค้า มันก็เหมือนประเทศทั่วไปทั่วโลก แต่คนเหล่านี้เนี่ย อย่างคายาคารัสพูดมาจับได้ โอ้โห ความคิดอยู่ยังย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลย เห็นปัญหาแล้วยังว่าทำไมสงครามมันถึงยังไม่ยอมจบนะครับ ยังไม่จบผมพูดต่อคายาคารัสยังพูดอีกบอกว่ารัสเซียเนี่ย address China หรือพูดถึงจีนว่า เราสองคนสองชาติ ร่วมรบในสงครามครั้งที่สอง เราชนะสงครามเราเอาชนะนาซี เราร่วมจีนรัสเซียร่วมกันในสงครามโลกที่สองไคยาคารัสไม่รู้อ่านตำราประวัติศาสตร์เล่มไหน เขาบอกว่า รัสเซียออกมาพูดว่าจีนกับรัสเซียร่วมรบในสงครามครั้งที่สองและเอาชนะสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยคนงงกันใหญ่เลย เธอพูดอย่างนี้ เธอบอกว่าคนฟังแล้วงงเกิดคำถาม question mark มากมาย บอกว่า นี่คือสิ่งใหม่นะ สิ่งที่เราไม่รู้มาก่อน นะฮะ แล้วคนสมัยนี้ไม่ค่อยอ่านหนังสือ ก็เลยเชื่อ เท่าที่ผมเรียนประวัติศาสตร์มานะ ผมว่าความรู้อาจจะไม่เยอะนะ แต่ผมเรียนมาก็ก็จีน สงครามโลกที่สองมันก็แบ่งเป็นสองฝ่ายถูกไหม สัมพันธมิตรอักษะจีนอ่าตอนนั้นเจียงไคเชกอ่าถูกป่ะก็มีอเมริกา อเมริกาสัมพันธมิตร อังกฤษฝรั่งเศสอะไรทั้งหลายรบกับเยอรมัน นะฮะทางเอเชียก็รบกับญี่ปุ่น แล้วก็อิตาลี อิตาลียอมแพ้ก่อน ยอมแพ้ก่อนเสร็จเยอรมันแพ้ เยอรมันแพ้แล้วก็มาญี่ปุ่นนะครับ รัสเซียก็สวนสนาม Victory Day นะฮะเอาชนะเยอรมัน นะฮะฟาสซิสต์เยอรมัน ส่วนจีนสวนสนาม Victory Day แต่เน้นมาทางเอาชนะฟาสซิสต์ญี่ปุ่น แต่คายาคาลัสเนี่ยคนคนนี้เนี่ย คุณดูนะตำแหน่งเป็นถึงรองประธานกรรมาธิการยุโรปเนี่ย ก็เรียนหนังสือมันก็เยอะนะ คนมาระดับนี้เนี่ยจะว่าเขาโง่ไม่ได้หรอกเขารู้เยอะ แต่ทำไมเขาพูดว่าไอ้การที่รัสเซียกับรัสเซียพูดว่ารัสเซียกับจีนเนี่ยรบในสงครามโลกที่สองแล้วชนะเนี่ย นี่คือสิ่งใหม่คนงงมีอย่างนี้ด้วยเหรอเอ้ยผมงงเอ้ยเธอเอาตำราประวัติศาสตร์เล่มไหนมาพูดวะคนระดับรองประธานกรรมาธิการยุโรปว่ายังมีความคิดแบบนี้เนี่ยเออ แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยคนเชื่อ สิ่งที่รัสเซียพูดเพราะว่าคนสมัยนี้อ่านหนังสือน้อยผมว่าคุณคายาคาลัสเนี่ยอ่านหนังสือน้อยนะครับประวัติศาสตร์พื้นฐานน่ะก็ในเมื่อคุณเป็นฝ่ายธรรมะใช่ไหม รัสเซียจีนอธรรมมันก็ต้องรบกันต่อ มันจะจบได้ไงสงครามยูเครนมันจะจบก็ต่อเมื่อรัสเซียถูกทำลายล้าง ถ้าเข้าใจ concept วิธีคิดของคนพวกนี้นะ จะรู้เลยว่าทำไม หลังรื้อกำแพงเบอร์ลินที่แบ่งเป็นเยอรมนีตะวันตกกับตะวันออกออกจากกันเนี่ย แล้วทางตะวันตกนะทางอเมริกา สัญญากับกอร์บาชอฟว่าจะไม่ขยาย NATO ตอนแรกบอกจะเลิก NATO ด้วยซ้ำเพราะ Warsaw Pact มันล้มไปแล้วนี่ยกเลิก NATO ตอนหลังไม่เลิกก็บอกแต่จะไม่ขยายออกไปแม้แต่นิ้วเดียว คุณเห็นไหมมันกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยจนกระทั่งยูเครนรัสเซียเขาทนไม่ไหวมันถึงเกิดสงครามไง ต้องให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาปกครองยุโรปนะฮะ คนรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะพอเห็นความหวังว่าจะมองจีนมองรัสเซียเป็นมนุษย์เป็นคนกับเขาบ้างไม่ใช่ปีศาจที่จะต้องทำลายล้างนะครับสำหรับรายการวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร